กลับมาคุยกันต่อกับฟ้าใสบายสิริวัลช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้โลกไม่ได้อยู่เหมือนเดิม โควิดเขาบอกกำลังจะจบ ประเทศไทยแถลงเรียบร้อยแล้วว่า หนึ่ง กรกฎาคม เราจะยกเลิกการใส่หน้ากากในที่กลางแจ้ง แต่ถ้าที่ไหนคนเยอะๆ เลขเด็ด หกศูนย์แปด ก็คือคนอายุ หกสิบ กับคนที่มีโรคเสี่ยง แปด โรคเนี่ย ก็ควรจะยังต้องใส่หน้ากากอยู่ในอีกมุมนึงเขาก็บอกว่าไปฉีดวัคซีนกันเถอะเพื่อความปลอดภัย แต่วันนี้เราชวนกันมองอีกมุมนึงค่ะ ถ้าไม่พึ่งเคมีไม่พึ่งวัคซีน แล้วอยากมีชีวิตที่ดีทั้งกายและใจเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กัน เพราะเคมีเป็นสารที่ทำให้เกิดความร้อนในร่างกาย หรือเกิดความเย็นล่ะ เป็นคำถามโตๆลองไปหาดูนะคะ เพราะบางคนก็บอกว่า ในร่างกายของคนเรามีของเหลว มีเส้นเลือด มีเลือด เส้นสารพัดเลือดดำเลือดแดงหรืออะไรก็ตามแล้วก็ยังมีน้ำเหลืองที่ต้องไหลหมุนเวียน ถ้าทุกอย่างไหลปกติก็จะไม่มีอาการ เป็นโรคหรือไม่สบาย แต่เวลาที่เราเกิดอาการปวดหัว ปวดหนักๆเข้า เราได้ยินสิ่งที่ตามมา อ้าวเกิดเส้นเลือดอุดตัน เป็นอัมพาตซะแล้วคนนั้นคนนี้ หรือหัวใจก็ตาม เราได้ยินคนที่อายุยังไม่มากเลย อ้าวผ่าตัดหัวใจอีกแล้ว เส้นเลือดอุดตัน เกิดสิ่งแปลกปลอม การกินอาหารก็เป็นการเก็บเกี่ยว วัสดุตกค้างนะ ที่เขาใส่กันอยู่แล้วก็เข้าไปในร่างกายของคนเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยชวนกันให้ตระหนัก แต่ไม่ใช่ตระหนกนะ แล้วก็ไม่ใช่ยาสำเร็จรูปด้วย ไม่ใช่วิถีสำเร็จรูป เพราะไม่ว่าจะเป็นคุณแหม่มกมลชนก หรือว่าคุณแหม่มเพชรีพรหมช่วย ก็ได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าทุกอย่างต้องมีการปรับ คุณแหม่มกมลชนกบอกว่าแตงโมเนี่ยเป็นของเย็นนะ กินแล้วจะทำให้ร่างกายเย็น แต่พอเจอคุณแหม่มเพชรีไม่เย็นค่ะ เพราะว่า ดี เอ็น เอ โครโมโซมลึกๆของคนเราอะ เรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ มนุษย์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทุกคน เกิดมาจากคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกัน ลูกๆในครอบครัวยังไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นนิสัยการใช้ชีวิต เราจะคุยกันต่อในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เมื่อกี้คุณแหม่มเพชรีพรหมช่วยค้างเอาไว้ในเรื่องที่น่าสนใจมาก เราเรียนถึงโยคะงานที่แหม่มทำปัจจุบัน แล้วก็อยากจะช่วยดูแลสุขภาพคนทั้งกายและใจที่สัมพันธ์กัน อธิบายต่อค่ะแหม่มขา
ค่ะ อธิบายเรื่องของการดูแลตัวเองอะนะคือแหม่มเองอะไม่อยากให้คุณผู้ฟังเองอะรู้สึกว่ามันยุ่งยากนะจริงๆแล้วเนี่ยแหม่มรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากจริงเป็นเรื่องยากที่แหม่มกำลังทำเรื่องยากมากเลยนะคะแต่ว่าแหม่มก็พยายามที่ทำให้มันเนี่ยง่ายขึ้นสำหรับชีวิตเนี่ยของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ค่อยเริ่มศึกษาหาความรู้ไปทีละนิดแล้วก็ทีละนิดนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะ เราวัดเรามีตัวพิสูจน์นะก็คือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเนี่ย เอามาใส่ร่างกายของเราแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่สบายกายนั่นแสดงว่า มันไม่ดีต่อเรา นึกออกไหมฮะมันไม่ดีต่อเราแต่ถ้าเราทานอะไรไปแล้วเราสบายนั่นแสดงว่า เราอะ ถูก กับสิ่งเหล่านั้นร่างกายเราโอเคเคมีตรงกัน ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันยากนิดหนึ่งนะพี่ปุ้ม ก็คือว่า กายกับใจของเรา บางอย่างเราทานอาหารตอนนี้เพราะเราชอบ เราคบใครเพราะเราชอบไง ใช่ไหม เราใช้อารมณ์ตัดสินไง เราไม่ได้ใช้ ความจริงอ่ะเราไม่ได้พิสูจน์ความจริงแต่เราใช้อารมณ์ของเราเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราจะสมดุลได้ไม่สมดุลได้เนี่ยเราตัดเรื่องอารมณ์ไปก่อน แต่ว่า
ค่ะ
ร่างกายมนุษย์ของเราอ่ะมันจะมีสิ่งที่มันชอบ ที่ร่างกายมันถูกนะที่ร่างกายมันถูกนะมันจะมีสิ่งหนึ่งนะ
อ่าฮะ ค่ะ
แม่มันไม่เคยรู้มาก่อนเลยอย่างแบบเนี่ยแบบจะชอบทานพวกแบบ เอ่อมะระนะชอบทานมะระชอบทานขี้เหล็กทั้งทั้งที่ไหม
อืม หวานเป็นลมขมเป็นยา
อ่าใช่ แต่เมื่อกี้ที่เราฟังพี่แหม่มก็พูดมาเนี่ยแบบเพิ่งได้ความรู้เหมือนกันนะว่า อ๋อมันก็คือร้อนนะแต่แหม่มรู้เราเราเอาแต่เอาประโยชน์ว่าไอ้ขี้เหล็กมันช่วยระบบขับถ่ายประสาทผ่อนคลายแล้วแบบรู้สึกว่าเราฝังหัวเลยว่าขี้เหล็กถ้าเราวันไหนเรานอนไม่หลับหรือเราท้องผูกเราทานแกงขี้เหล็กนะมันจะช่วยเราเนี่ยขับถ่ายได้ดีและประสาทเราผ่อนคลายเอาแน่นอนนะเมื่อเราผ่อนคลายแล้วเมื่อเราขับถ่ายได้ดีเราก็ต้องผ่อนคลายถูกป่ะระบบประสาทนี่มันมันคู่กันมันคู่กันพี่ปุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่แม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันริดร้อนแต่แม่เป็นคนร้อนเพราะฉะนั้นแสดงว่าแม่ถูกกับร้อนกับร้อนเนี่ยมันมาชนกันกลายเป็นความสมดุลของแม่แม่พี่ปุ้มเพราะทุกครั้งเวลาแม่ทานพวกนี้นะแม่จะรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยเราต้องการเพราะเนี่ยถ้าเราฟังเสียงดีๆเราจะรู้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรมันจะบอกเราทันทีเลยนะแล้วเดี๋ยวองค์ความรู้พวกนี้มันจะตามมาไม่ใช่ว่าเรารู้ว่าอันนี้ดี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 แบบมีเคสอันหนึ่งแบบเพิ่งแบบเพิ่งอ่านเจอมาค่ะพี่ปุ้มแล้วก็คุณผู้ฟังด้วยนะ คนที่อายุมากอย่างเราเนี่ยเรารู้เลยว่าเราขาดเอสโตรเจนก็คือเอสโตรเจนเป็น
ใช่เพราะเขามีประสบการณ์เพราะเขามีงานวิจัยใหม่แล้วแหม่มคนทำยาเนี่ยเขาบอกว่าต่อไปคนในโลกจะมีอายุยืนยาวถึงสองร้อยกว่าปีนะเรานี่แค่หนึ่งในสี่ของอายุนะเออ
อ่า อ่าเออนี่ไงแล้วเราจะทำไงดีล่ะจะมีอายุยืนยาวมานานจะมีชีวิตแบบนั้นจะได้ยังไงกันใช่ไหมตอนนี้เรายังอยู่แบบนี้เรารู้สึกลำบากเลยแต่ทีนี้ไอเอสไอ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 เราจะรู้ว่าไอเอสโตรเจนมันจะมีเยอะในน้ำถั่วเหลืองถูกไหมฮะเพราะว่ามันจะไม่เราเนี่ยไม่ไม่เหี่ยวอะไรผู้หญิงเนี่ยเราจะกังวลเรื่องเหี่ยวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทานเยอะสิทาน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 เพิ่มด้วยใบทองทาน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 ไปปรากฏว่าเป็นพังผืดที่มดลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเคสของอันนี้ไอ้นี่คือแบบไล่ฟังไม่ไม่ได้ไปอะไรยังไงนะหมายถึงว่านี่เป็นประสบการณ์ที่
อ้าว ค่ะ
คนนี้เขาเกิดขึ้นนะไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นทุกคนนะพี่ปุ้มอันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะแต่ว่าจะบอ่กว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ค่ะ อืม อา
เราไม่รู้ไงเราทานไปปริมาณที่มากเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้จักตัวเราเองนี่กลายเป็นว่าพอไปตรวจไปตรวจปุ๊บถึงเจอหมอก็เลยบอกว่าเพราะคุณทานตัวนี้มากเกินไปเขาก็เลยมาบอกว่าเออคนสาวๆอย่างเราเนี่ยที่น้อยแล้วสาวเหลือน้อยแล้วเนี่ยก็ต้องระวังเพราะเราก็มีความสุขตลอดเวลาว่าเฮ้ยน้ำเต้าหู้มันดีน้ำเต้าหู้มันดี
อืมอืมอืม ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะเราจะทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเราก็ต้องรู้ด้วยไงใช่ไหมเราก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่อะไรที่ดีๆแล้วก็โกยเข้าหาตัวเองหมดจนกระทั่ง
ค่ะ
เรากลายเป็น เอ่อไอ้ของที่เป็นประโยชน์มันก็กลายเป็นโทษสำหรับเราแล้วกลายไปบอกคนอื่นว่าอีกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ดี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 เอา
ค่ะ อ่าฮะ
คือ กลายเป็นว่าเราเอาสิ่งที่ดีไปบอกคนอื่นไม่ดีเพราะเราพิสูจน์กับตัวเราเองไงใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่ดีเนี่ยเป็นยังไงมันเหมือนกับเราทำกับร่างกายเราอะพี่ปุ้ม
อืม
เราอยากให้ร่างกายเราสวยใช่ไหมแล้วก็หักโหมสิ
ค่ะ
อดอาหารเอ่ยเพื่อจะลดน้ำหนักให้ได้เห็นไหมมันก็หักโหมไปหรือพยายามออกกำลังกายเยอะๆๆๆไม่ต้องสนใจเอาเป็นไง
โอ้ นี่จะมีอีกมุมนะ
เข่าพัง
แหม่มที่มันน่าเป็นห่วงคนรุ่นใหม่เนี่ยกินตามใจชอบแต่ไปกินยาระบายมันจะมีออกมาเยอะมากในตลาดที่กินเพื่อให้สิ่งที่กินเข้าไปเนี่ยถ่ายออกมาให้หมดจะได้ไม่ต้องอ้วน
ค่ะ อ่า
ก็ยังไม่เข้าใจงงกับวิถีชีวิตคิดเหมือนกันว่ากินตามปากอยาก แล้วก็มาเอาแบบกินสารเข้าไปที่เขาสังเคราะห์มาเพื่อไปไล่ของที่กินเข้าไปออกเพื่อจะได้ไม่ต้องอ้วน นั่นเป็นการทำร้ายหนักขึ้นไหมคะคุณแหม่มกมลชนก
ใช่ค่ะ อย่างเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเรามากินยาเพื่อที่จะขับถ่าย อุจจาระใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นของหลักการแพทย์วิถีธรรมเนี่ยอย่างที่แม่บอกก็คือกินอาหารตามลำดับเนี่ยค่ะ แล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดเนี่ย พอเขาย่อยง่ายเนี่ยร่างกายเขาปรับเขาก็สามารถที่จะถ่ายได้ หรืออาจจะใช้ยาเม็ดที่สองก็คือการดีท็อกก็ได้นะคะ การดีท็อกก็คือการสวนล้างลำไส้ ซึ่งเราสามารถทำเองได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งหมอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งในยาเก้าเม็ดของหลักการแพทย์วิถีธรรมค่ะ
ดีท็อกยังไงแหม่มเคยทำไหมแหม่มเพชรี
อ๋อแบบนี้ทดลองตัวเองทุกรูปแบบค่ะพี่ปุ้ม <laughs> ถามถามแบบนี้เดี๋ยวอธิบายจากประสบการณ์ของแหม่มนะต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะนี่คือจากประสบการณ์ของแหม่ม คือพอเราอายุมากขึ้นเราต้องสังเกตตัวเองเลยนะถ้าเราเป็นคนริดร้อนเนี่ยแหม่มเป็นคนร้อนมาบอกตัวเองว่าแหม่มเป็นคนร้อนร้อนจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของเรา
เชื่อค่ะเพราะว่าคุณรู้ตัวไหมว่าคุณน่ะพูดเร็ว พี่ปุ้มเนี่ยเรียนรู้จากอามีศักดิ์นาครัตน์ตอนไปสอนเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วได้คลักเข้าไปอามีศักดิ์จะเป็นคนคนสอนอ่านข่าวอามีทักทันทีเลยว่าไอ้นี่ใจร้อนเราก็ตกใจทำไมอามีพูดอย่างนี้เพราะเมื่อก่อนพี่จะพูดเร็วมากเร็วกว่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันสะท้อนถึงอัตราการหายใจเขาถึงได้บอกว่าความสัมพันธ์ของมิติร่างกายกับการแสดงออกและการกินเข้าไปมันเชื่อมโยงกันหมดเลยแหละ
ค่ะ อ่า ใช่ถูก
เรามีสติเรามีธรรมจังหวะการพูดเราอัตราการหายใจเราที่เขาชอบพูดว่าอะไรนะหายใจเข้าหายใจออกกำหนดสติก็เรื่องแบบนี้เลยไม่ใช่เรื่องยากเรื่องที่เราสามารถเป็นแล้วมันจะเห็นผลกับตัวเราว่าเราไม่ต้องกินยาแก้ปวดแก้ไข้คุ้มเท่าไหร่แล้วใช่ไหมน้อง
ใช่ถูกค่ะพี่ปุ้มแต่อันนี้ เราอ่ะเป็นแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นแต่สติสำคัญที่สุดพี่ปุ้มนึกออกไหมสติเนี่ย สติเนี่ยนะ สติจะทำให้เราเนี่ยเป็นจังหวะของตัวเราเองถูกปะบางคนเนี่ยพอไม่รู้นะไม่เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนตัวเองยากอีกพี่ปุ้มนึกออกไหมเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเป็นแบบนั้นสิต้องเป็นแบบนี้สิเราเป็นตัวเราเองเราเข้าใจตัวของเราเองแล้วทุกอย่างมันจะจบอยู่ที่ตัวเราเองพี่ปุ้มเพราะฉะนั้นเรื่องของดีท็อกซ์นะดีท็อกซ์เนี่ยแบบที่บอกว่าแบบเป็นคนใจร้อนใช่ไหมที่อาหารการกินเนี่ยมันร้อนหมดเลยถูกต้องที่พี่ปุ้มพูดมาเนี่ยถูกหมดเลยแต่ตอนนี้พอเรากลับเข้ามาใช่ไหม ระบบการขับถ่ายเนี่ยคนที่ทานอาหารเนี่ยฤทธิ์ร้อนส่วนใหญ่ท้องจะผูกและถ้าทานน้ำน้อยแล้วก็ฤทธิ์เย็นน้อยด้วยเนี่ยเพราะอะไรเพราะร่างกายของเรามันจะไปดูดไอ้ไอ้ไอ้น้ำอ่ะจากอาหารของเราไง ดูดดูดนะดูดจนกระทั่งไอ้อาหารของเรามันเป็นกากขับถ่ายไม่ได้ไงเพราะร่างกายเรามันมีน้ำประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเนี่ยร่างกายของเราพอมันขาดน้ำปั๊บก็ต้องไปเอาจากพวกนี้มาเราก็เลยมีความยากลำบากในการขับถ่ายแต่ทีนี้แบบเป็นคนดื่มน้ำอยู่แล้วขับถ่ายแหม่มโอเคแต่มันรู้พอเรามากขึ้นเนี่ยเฮ้ยเราขับถ่ายเรามันเหมือนไม่หมดมันยังค้างอยู่ ดีท็อกซ์สำหรับแหม่มเนี่ยอันดับแรกเลยเมื่อก่อนเราคิดว่าการดีท็อกซ์เนี่ยคือการไปช่วยให้ขับถ่ายแต่ความจริงประโยชน์ของดีท็อกซ์มันมากกว่าการขับถ่ายออกไปมันคือการไปล้างลำไส้พี่ปุ้ม พี่ปุ้มคิดดูเรามีท่ออยู่ถ้าท่อเราสกปรกอ่ะ มันยังไงอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องไป
ท่ออุดตันเนอะเราคิดง่ายๆท่อน้ำอุดตันเราทำยังไงเออ
โอ้ ใช่แล้วถ้าผิวแล้วถ้าผิวของไอ้ไอ้ไอ้ฝาผนังท่อของเราอ่ะใช่ไหมมันมันระบายออกไม่ได้มันเป็นยังไงมันก็ไปอุดตันสิแล้วยังไงอ่ะร่างกายเราก็มันต้องไปเอาตรงนั้นมาย่อยอาหารอีกมันก็คือสารพิษดีๆนั่นแหละพี่ปุ้มแต่ดีท็อกซ์มันจะช่วยตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแมมเนี่ยก็เลยหันมาทำดีท็อกซ์เนี่ยแหละค่ะทำเลยก็พอเราเข้าใจวิธีการแล้วเรามาดูซิเป็นแบบไหนพี่ปุ้มใช่ไหมว่า ไอ้ที่เราบอกว่าถ่ายถ่ายทุกวันเนี่ยมันยังค้างอยู่นะแต่มันออกไปหมดปั๊บเนี่ยเรามีความเย็นเข้ามาสู่ร่างกายของเราแล้วเนี่ย เพราะเราเป็นคนร้อนไงพอมันเย็นเนี่ยเรารู้เลยนิดเดียวเราก็รู้แล้วอ๋อนี่มัน work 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 สำหรับเราไงเพราะเรารู้มันต้องใช้ปริมาณที่พอดีแล้วก็เป็นแล้วก็ต้องดูร่างกายเราด้วยนะวันนี้เราเย็นไปหรือเปล่าร้อนไปหรือเปล่าพอเราเริ่มปรับแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีสติ เราสังเกตตัวของเราเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้รู้ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเข้ามาในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารตาอาหารใจ พี่ปุ้มมันมีผลต่อเราทั้งหมดเลยแต่เราไม่ต้องทำได้หรอกนะคะคุณฟังเราไม่ต้องไปถึงขั้นว่าโอ้โหต้องเป็นตรัสรู้อรหันต์ไม่ใช่อย่างนั้นแต่เรายังทำไม่ได้หรอกแต่ในที่สุดเราก็รู้ไงว่าเราอ่ะเป็นคนแบบไหนเรารู้ไงว่าเราจะทำอะไรกับตัวเราเอง
เราหยิบมาผสมกับตัวเองบ้างในสิ่งที่เราคุยให้ฟังเนี่ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้เลยเพราะเรายังไม่ได้ปล่อยวางหรือละวางทั้งหมด
ถูก
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเราก็อยู่ไม่ถึงสองร้อยปี
ย้อนกลับมาที่คุณแหม่มกมลชนกนิดนึงค่ะ เพราะเมื่อกี้พอแหม่มเพชรีพรหมช่วยพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตของแหม่มเองแล้วก็พวกเราเรื่องคำว่าดีท็อกในมุมดีท็อกของคุณแหม่มกมลชนกซึ่งเป็นจิตอาสาแล้วทำเรื่องนี้โดยตรงกระบวนการที่เหมาะสมหลังจากที่ย้ำมาหลายครั้งว่าการกินอาหารต้องเคี้ยวช้าๆควรทานผลไม้ก่อนเหมือนกับเป็นการ warm up เครื่องย่อยของคนเราอะ ให้ย่อยสิ่งที่ง่ายก่อน เพราะเนื้อสัตว์หรือโปรตีนเรารู้อยู่แล้วว่ามันย่อยยาก ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นพอเสร็จจากตรงนี้แล้ว รูปแบบแบบนี้กับรูปแบบของการดีท็อกลำไส้การล้างลำไส้ถ้าไม่ขับถ่ายนานๆตัวจะร้อนใช่ไหมคะเพราะว่าของร้อนมันอยู่ข้างในมันกากของเน่าเสียกากอาหารน่ะ จะแนะนำอะไรสัก สามสี่ นาทีเชิญค่ะ
ค่ะก็อย่างสมมุติว่าเรากินอาหารอย่างที่คุณแหม่มเพชรีได้พูดไปนะคะว่าเรากินเนื้อสัตว์อาหารรสจัดพวกนี้ค่ะร่างกายเราเนี่ยก็จะมีความร้อนมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเมื่อร่างกายร้อนเนี่ยเขาจะซับน้ำไป เลี้ยงร่างกายก็จะทำให้อุจจาระแห้งแข็งแล้วก็ถ่ายยากนะคะแบบอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าให้มาปรับสมดุลในการที่เราจะเคี้ยวอาหารให้ให้ละเอียดดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเพื่อให้ร่างกายเราเย็นยกตัวอย่างน้องแหม่มน่ะอยู่ต่างประเทศเขาบอกว่าเขาดีท็อกเนี่ยน้ำขวดนึงนะคะหายไปเลยค่ะเพราะอะไรคะเพราะความร้อนในตัวเขามากนั่นเองแหม่มก็บอกว่าก็ทำอีกขวดสิพอทำอีกขวดเนี่ยร่างกายเริ่มเย็นแล้วเขาก็จะขับถ่ายออกมาได้การดีท็อกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำให้ร่างกายเราแบบเสียนะคะยิ่งเป็นประโยชน์เพราะว่าหนึ่งอุจจาระที่ที่ค้างอยู่ได้ออกแล้วก็พิษต่างๆในร่างกายเนี่ยค่ะไม่ว่าเราจะปวดหัวเราทำดีท็อกแล้วเนี่ยก็จะดึงคือความร้อนอยู่ที่ข้างบนใช่ไหมคะพอเราดีท็อกเนี่ยร่างกายเราจะดึงพิษส่วนต่างๆต่างๆของร่างกายเนี่ยขับออกทางทวารเพราะเขาดึงขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะระบายได้เพราะว่ามันยังมีเม็ดอื่นในการที่เราจะระบายได้เช่นการโกซาอย่างเงี้ยค่ะนี่เรามาพูดถึงการสวนล้ำลำไส้ก็จะได้ระบายออกทางข้างล่างสังเกตได้ว่าคนที่เจ็บป่วยไม่ว่าอาการอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าทำดีท็อกเนี่ยร่างกายก็จะฟื้นได้เร็วมากค่ะเพราะว่าเป็นการระบายพิษออกจากลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งจะดึงพิษที่ส่วนต่างๆของร่างกายออกไปด้วยค่ะ
ทำยังไงคะดีท็อกที่ล้างจากข้างบนลงข้างล่างขยายความนิดนึงค่ะ
ก็คือ พิษเราเนี่ยจะอยู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะอย่างที่ปลายมือปลายเท้าเนี่ยเราก็จะมีการแช่มือแช่เท้า นะคะ ส่วนที่ศีรษะเนี่ยความร้อนก็จะดันขึ้นไปข้างบนเราอาจจะแช่มือแช่เท้าแล้วร่างกายเราก็จะปรับก็จะดึงพิษออก เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยพอมีความร้อนเนี่ยเขาจะดึงขึ้นข้างบนการที่แหม่มซับผ้าอย่างนี้ก็เป็นการซับความร้อนเช่นกันสังเกตได้ว่าถ้าเรามือเข้าไปในใต้
ไม่ไม่ใช่เป็นการเก็บความร้อนเหรอคะพอพอผ้ามาคลุมเนี่ยมันจะรู้สึกร้อนเหงื่อออกแทนที่จะปล่อยให้อากาศมันระบายรอบหัวเราอันนี้ฟังแล้วงงเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ ก็คือผ้าที่แหม่มใช้เนี่ยจะเป็นการชุบน้ำสมุนไพรหรือน้ำเปล่านั่นเอง จะมีความเย็น และเราสังเกตดูว่าถ้าเราเอามือเนี่ยเข้าไปที่ที่โคนผมนะคะ จะมีความร้อนก็คือผนังศีรษะของเราเนี่ยจะมีความร้อน เพราะว่าความร้อนที่ดันขึ้นข้างบนเนี่ยจะมีความร้อนก็คือร่างกายเรามีความร้อนก็จะทำให้ไม่มีที่ระบายก็จะดึงไป เราอาจจะหยอดหูหยอดตานะคะ จากน้ำสกัดเนี่ยก็จะระบายพิษทางหูทางตาทางจมูก มันจะเป็นอยู่ในยาเม็ดที่ห้าก็คือการหยอดทาพอกประคบอบอาบพวกนี้ก็คือจะเป็นเม็ดหนึ่งนะคะ การฉีดน้ำสกัดตรงนี้ก็เป็นการระบายพิษ และที่แหม่มบอกว่าเอาผ้าชุบน้ำเนี่ยบิดหมาดๆแล้วก็ซับไว้เนี่ยเขาจะได้ซับความร้อนในการที่เราจะแช่มือแช่เท้าก็เช่นกัน เพราะว่าความร้อนจะดันขึ้นข้างบนแล้วเราก็ซับตรงนี้ค่ะ แต่เราไม่ได้โพกทั้งวันนะคะ ก็สักพักหนึ่งเราก็ไปชุบแล้วก็พักหัวแล้วก็เอามาโพกใหม่ค่ะ
คือคือถ้าโพกทั้งวันแทนที่จะดูดความร้อนออกอาจจะได้ความร้อนกลับเข้าไป
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่ง
เพราะนั้นคำว่าสมดุลคำว่าตรงกลางคำว่าความพอดีบางทีเราก็ต้องเช็คจากการที่เอามือเข้าไปแตะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็จะได้รู้ว่าอ่ะมันเริ่มไม่เย็นแล้วนะมันกลายเป็นร้อนแล้วเพราะมันอบแล้ว
ใช่ ใช่
คำว่าอบเนาะมันก็จะมาใกล้ๆกันจะเห็นว่าทุกอย่างที่เราคุยตั้งแต่ต้นรายการได้มาจนถึงตรงนี้เนี่ยกับวิธีคิดที่อยากแบ่งปันของคุณน้องแหม่มเพชรีพรหมช่วยที่เชิญคุณแหม่มกมลชนกมาให้ความรู้เราวันนี้งานที่ทำเป็นจิตอาสาทำทุกวันทำอะไรอย่างไรคะ
ก็ ส่วนใหญ่แหม่มอาชีพประจำก็คือเป็นจิตอาสาค่ะ ตอนนี้ทางเอ่อของแพทย์วิถีธรรมก็จะไม่มีค่าย เราก็จะมีค่ายออนไลน์แทน เข้าซูมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีรายการแต่ละวันอยู่แล้ว จะมีแหม่มก็จะเป็นเอ่อ รายการจัดอาหาร อาหาร อาหารพืชจืดสบาย เราก็เข้าไปร่วมรายการ เราจะมีอาหารว่า อย่างสมมติว่าแกงอ่อมเนี่ย อย่างแพทย์วิถีธรรมจะทำยังไง ก็เข้ามาติดตามชมในรายการนี้นะคะ ก็ขอฝากว่าถ้าท่านยังไม่เข้าใจหรืออาจจะสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ทาง YouTube หมอเขียวทีวี Facebook หมอเขียวแฟนคลับ และเว็บไซต์หมอเขียว ดอท เน็ต ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะนำความรู้ต่างๆเหล่านี้ ไปให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เช่นกันนะคะ
หยิบไปเป็นความรู้แล้วหยิบไปปรับกับตัวเองคุณแหม่มเพชรีพรหมช่วยค่ะวันนี้ชีวิตของคุณคุณเป็นพิธีกรคุณเป็นคนทำรายการธรรมะคุณเป็นคุณครูสอนโยคะคุณปรับชีวิตคุณยังไงคะคุณแหม่มเพชรี คุณแหม่มลืมเปิดไมค์ค่ะคุณแหม่มเพชรีอยู่ในระบบซูมแต่ลืมเปิดไมค์นะคะคุณผู้ฟังก็เห็นเสียงหายไปพร้อมนะคะตอบคำถาม
อ๋ออ๋อพร้อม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 คืออย่างนี้มันเป็นครั้งแรกนะที่แบบมาทำอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยถนัดเรื่องเครื่องมือสักเท่าไหร่แต่พยายามเรียนรู้ไปแต่ละแต่ละสัปดาห์ สนุกดีก็แบบว่าความสุขเดี๋ยวนี้นะคนมันหายากแล้วแบบก็สังเกตตัวเองเหมือนกันนะว่าเฮ้ยความสุขเนี่ยทำไมมันหายากจังอ่ะใช่ไหมเราต้องปรับใจปรับอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะเพื่อให้เราเนี่ยได้มีความสุขที่แท้จริงแล้วความสุขที่แท้จริงของเรามันอยู่ที่ไหนมันอยู่ข้างนอกหรือมันอยู่ข้างในแหม่มก็พยายามเรียนรู้ตลอดเวลานะคะจนมาถึงวันนี้แหม่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้แล้วว่าถ้าเราอยากจะมี วันเวลาที่ดีที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยเราจะต้องแบบว่าเข้าใจตัวเองเพื่อที่ผลออกมาเนี่ยเราจะได้มีความสุขนะคะ อันนี้แบบว่าความสุขเนี่ยมันเป็น อะไรที่ที่ทุกคนเนี่ยอยากหามากแต่ไม่คิดว่ามันอยู่ข้างในทุกคนไปหาข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยลองสละเวลาวันละนิดวันละหน่อยนะสำรวจร่างกายของของตัวเราเองแล้วเราก็ถามว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นความสุขจริงหรือเปล่า เรากลัวอะไรหรือเปล่านะคะนั่นแหละค่ะเราก็ สำรวจตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเราก็ หาคำตอบไปเรื่อยๆและแบบว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะพบกับความสุขเนี่ยของเราเองเหมือนหลายคนที่กำลังหันมาสนใจไปเรื่องสุขภาพเนี่ยว่านั่นคือเขาก็ต้องการให้ ตัวเขาเองมีความสุขเพราะฉะนั้นก็ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเยอะๆนะคะ เราอยากเป็นแบบไหนนะเราก็ดูแบบนั้นทุกวันนะคะเมื่อวานเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะพี่ปุ้ม ผมขาว สวยรูปร่างดีมากอายุหกสิบกว่า แบบรู้สึกว่าอ๋อนี่คือภาพของฉันนี่คือภาพของฉัน <laughs> มันก็เลยทำให้เราเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฝนจะตกไม่เป็นไรเว้ยเรามาออกกำลังกายก่อนเราเพราะว่าเป้าหมายของเราคือ อายุหกสิบของเราเราจะต้องแบบเป็นอย่างนั้นเราต้องแข็งแรงเราต้องสวยสง่าแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองให้กับคนอื่นที่พบเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ้มเดี๋ยวนะเป้าหมายของเราก็ต้องต้องมีนะต้องมีนะค่ะค่ะ
Mission Complete ก็ต้องต่อสู้กับความอะไรนะนิสัยเดิมๆของตัวเราเอง เพราะถ้าเราจะมีสุขภาพใหม่ มีจิตใจใหม่ เราต้องเอาชนะด่านที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือความเคยชิน ความคุ้นชินที่เรามีอยู่จนกลายเป็นตะกอนเป็นกำแพงที่อาจจะกั้นโอกาสดีๆที่เข้ามาสู่ชีวิตเราเนาะ
แบบจะถามพี่ปุ้มนิดนึงแบบแบบอยากรู้พี่ปุ้มเนี่ยในฐานะเราเป็นคนสื่อเหมือนกันเนี่ยพี่ปุ้มออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าคะ
ออกสิคะ ถ้าไม่ออกเนี่ยวัยขนาดนี้ไม่เจอเพื่อนเนี่ย เวลาหน้าเปรียบกันเนี่ยเพื่อนยังถามว่าเธอไปทำหน้าตามาหรือเปล่าเธอไปทำอะไรหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าโชคดีว่ารอยต่างๆบนใบหน้ายังไม่เกิดไง
อื
ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ได้ใช้ครีมบำรุงเลยนะ
ม
บริษัทครีมนี่ถ้ารอพี่ปุ้มเจ๊งค่ะ
อ่า
นางไม่ใช้ เพราะนั้นก็ตัวเองเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ที่สอนเรื่องธรรมชาติบำบัด
ค่ะ
เพียงแต่ว่ากลไกของของพี่ปุ้มเนี่ยไม่ได้บอกว่าเนื้อสัตว์ทานไม่ได้อะไรทานไม่ได้ ทุกอย่างทานได้หมดแต่จัดสมดุลให้เหมาะสม เพราะจริงๆเมื่อสักครู่คุณแหม่มกมลชนกก็พูดชัดเจนว่าเนื้อสัตว์เนี่ยต้องเคี้ยวให้ละเอียดเพราะมันย่อยยาก
อ่า
ถ้าความอร่อยยังทำให้ชีวิตเรายังมีความสุข เพราะว่าคนเรามีอะไรนะ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค
อืม
อาหารแล้วก็เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าสวยๆใส่แล้วดูดีเรายังชอบ บ้านที่อยู่อาศัยโปร่งสบายเราก็ชอบ
อืม อืม
แต่อาหารที่มีรสชาติถ้าไม่ไม่เผ็ดจืดอย่างเดียวถ้าเราไม่เป็นไม่ใช่คนชอบกินจืดเราคงอยู่ไม่ได้แล้วเราจะถามตัวเองว่าถ้าชีวิตอยู่ทำไมต้องกินอะไรก็ไม่อร่อยเลย
ใช่ อืม อืม
สั้นๆทิ้งท้ายคนละนิดหน่อยคุณแหม่มกมลชนกอยากพูดอะไรสักสามสิบวิค่ะ
ค่ะ
ท้าทาย
ท้าทายก็คือ อาหารที่บอกว่าจืดนั่นแหละเป็นยาที่ดีที่สุดหนึ่งกินเพื่อประโยชน์กินเพื่อรักษาโรคกินเพื่อล้างกิเลสของเราเองนะคะแล้วก็ขอฝากว่าหมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเองคลินิกที่ที่ดีที่สุดในโลกคือครัวของเรายาที่ดีที่สุดคืออาหารปรับสมดุลร้อนเย็นและการรักษาที่ดีที่สุดก็คือเวลาค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะน้องแหม่มเพชรีจ้ะ
อ๋อผมไม่ต้องพูดแล้วพี่แบมพูดจบแล้วจบเลยค่ะวันนี้แบบว่าคุณผู้ฟังเนี่ยได้เยอะมากเดี๋ยวไปย่อยๆๆๆๆแล้วเอาที่ทำได้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
เอาที่ทำได้ก่อน
อย่าเครียดอย่าเครียด โอ้อย่าเครียดอย่าเครียด
แล้วถ้าอยากเรียนถ้าอยากเรียนโยคะติดต่อแหม่มยังไงเนี่ยฟังมาหลายสัปดาห์แล้ว
อ๋อก็เข้าไปที่เพจแหม่มเพชรีพรหมช่วยเลยค่ะค่ะแหม่มก็เอ่อก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะอืมใช่ค่ะแหม่มอยาก เอ่อสบายๆอะค่ะ <laughs> มีความรู้สึกว่าแหม่มเลือกได้
นะ อ่าสวยเลือกได้เธอจะมีหุ่นดีๆเมื่อกี้เธอมีไอดอลเรียบร้อยแล้วว่าผมขาวทั้งหมดแต่หุ่นดีเฟี้ยวมากอายุหกสิบกว่าแล้ววันนี้หมดเวลาพูดคุยของเราสามคนพี่ปุ้มสิริวัลนพรัตน์คุณแหม่มกมลชนกจิตอาสาเรื่องของใจพอเพียงนี่เป็นชื่อที่น่าสนใจนะคะไปเข้าไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้นและคุณแหม่มเพชรีพรหมช่วยที่จะเป็นวิทยากรในทุกวันเสาร์แบบนี้เสาร์หน้าจะเป็นใครต้องลุ้นกันนิดนึงเชื่อว่ามาแล้วว้าวแน่ๆวันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วเราจะทิ้งท้ายกับเพลงนี้เพื่อให้เข้ากับชื่อของคุณแหม่มกมลชนกภาพที่มีทุกบ้านค่ะ
ไม่ ใช่เลือกได้นะ
เพราะถ้าภาพของพระองค์ท่านจะทำให้นึกถึงหลักง่ายๆเศรษฐกิจพอเพียงและพระองค์ท่านเป็นผู้หนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจใช้ชีวิตที่ ธรรมะท่านก็มีในคำพระราชดำรัสหลายๆครั้งที่ท่านตรัสออกมาและเป็นแนวคิดที่เราคนไทยใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้มีความสุขทุกท่านนะคะกับผู้ฟังฟ้าใสบายสิริวัลกายกับใจต้องเดินไปพร้อมกันวางความเครียดลงแล้วค่อยหาสิ่งที่เหมาะที่สุดวันนี้ลาไปพร้อมๆกันสามสาวเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ
รู้ลึกรู้จริงเชื่อถือได้เข้าใจง่ายกับฟ้าใสบายสิริวัลโดยปุ้มสิริวัลนพรัตน์และกูรูระดับประเทศทุกด้าน
ในหลวงคะ หนูสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียน เรียนจบหนูจะกลับมาพัฒนาบ้านของหนู
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป